สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง LovelyThreesis นะคะ วันนี้ก็วันหยุดเราก็เลยมาเดินห้างเล่นกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะพาไปกินอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ได้แล้วนะคะพิซซ่าค่ะ อันนี้หน้าซีฟู้ดเดอะลุคนะคะ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ ค่าเสียหายวันนี้นะคะเจ๊ง ไปดูเสื้อผ้าร้านนี้กันนะคะ มีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้สวยมากเลยมาดูกัน เดี๋ยวจะพาไปดูของกินกันนะคะ ไปเลยค่ะ ข้างในก็มีของอีกเยอะเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นงานเที่ยวไทยอิ่มใจมหาสงกรานต์ที่ร้อยเอ็ดนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ มากันเยอะๆนะ ทุกคนที่ร้อยเอ็ดมีตู้กาชาปองด้วยนะคะ มาเล่นกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ